กันเพิ่มเติมได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้ยังทันอยู่เนาะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้าไปดูเรื่องราวของโจรใจบาปกันหน่อย
อืม
ครั้งนี้มันเข้าไปขโมยพระพุทธรูปถึงในวัดตำรวจตามจับได้มันมีเหตุผลนะ
เออ
เดี๋ยวจะอ้างว่ายังไงมารอฟังช่วงหน้าค่ะ
ครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับอมรินทร์ทีวี บัตรเครดิตกรุงศรีทราเวลโลกาและบางจาก ชวนคุณเยือนแผ่นดินถิ่นอีสาน สัมผัสศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีความเชื่อความศรัทธา ความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่สวยงาม และอาหารแซ่บๆมนต์ขลังแห่งแดนอีสานที่คุณไม่ควรพลาดกับกิจกรรมฮักอีสานเมืองน่าเที่ยว สมาชิกบัตรเครดิตกรุงศรีรับสิทธิพิเศษเมื่อเดินทางท่องเที่ยว และใช้จ่ายในพื้นที่ 18 จังหวัดเมืองรองภาคอีสาน คุ้ม 1 กรอกโค้ดรับส่วนลดทันที 100 บาท เมื่อจองที่พักและตั๋วเครื่องบินผ่านทราเวลโลกาและกดแลกรับส่วนลด 30 บาท ผ่านแอป YouChoose สำหรับเติมน้ำมันบางจาก และร้านอาหารในจังหวัดที่ร่วมโครงการ คุ้ม 2 รับเครดิตเงินคืน รวมสูงสุด 10,000 บาท เมื่อลงทะเบียนและสะสมยอดค่าใช้จ่ายตามเงื่อนไข คุ้ม 3 แลกรับเครดิตเงินคืนสูงสุด 13%เมื่อใช้จ่ายและแลก point ตามหมวดที่กำหนดรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.krungsricard.com คุ้มแบบนี้รีบมาฮักอีสานเมืองน่าเที่ยวตั้งแต่ 1 มิถุนายน ถึง 31 สิงหาคม 2567
ด้วย Molfix Extra Dry ลิต้ากับกวินก็ตื่นนอนกันแบบนี้ ด้วยนวัตกรรมของ Channel เทคโนโลยีที่ซึมซับเร็วขึ้นถึง 3 เท่า และล็อกของเหลวไว้ภายใน Molfix ใหม่ด้วยการซึมซับที่เร็วขึ้นถึง 3 เท่า แห้งสบายไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน
โรลเลอร์โคสเตอร์จัมโบ้มันฝรั่งแผ่นใหญ่ อร่อยเต็มคำโรลเลอร์โคสเตอร์จัมโบ้
พวกเรา Black Seed
เอสเปรสโซ่3 in 1 เพิ่มเสน่ห์เฉพาะตัวอีกขั้น สูตรกาแฟเพิ่มขึ้น 20%เข้มขึ้น หอมขึ้น เข้มสะใจขึ้น ลองเลย
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตแอคทีฟผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสูตรโสมสกัด มีสารสกัดจากใบแปะก๊วย และวิตามิน B12 เฮโมวิตแอคทีฟวันละเม็ด
ใหม่ Roller Coaster Corn ขนมกลิ่นข้าวโพดย่างทรงแท่ง อร่อยโพดโพด
จุดดำดื้อแก้ยาก จัดการด้วยนีเวียซูเปอร์เทนอัดแน่นด้วยซูเปอร์วิตามิน 100 เท่า และไนอาซินาไมด์ช่วยลดจุดดำดื้อถึงต้นตอใน 7 วัน 100%รู้สึกช่วยลดจุดดำดื้อ ผิวจะใส glow กว่าที่เคยนีเวีย is for skin
บิ๊กซีลดเดือดพิเศษสินค้าราคาสมาชิกซัมซุงเครื่องซักผ้า ราคาสมาชิก 7,990 บาท โลตัสหมอนหนุนราคาสมาชิก 99 บาท เบสิโคตะกร้าผ้าล้อลากราคาสมาชิก 149 บาท ถึง 3 กรกฎาคมนี้มาช็อปเลยที่บิ๊กซี
6:39 นาทีกลับมาช่วงนี้ดูความวุ่นวายที่ตำรวจเนี่ยไปจับหนุ่มเมาแล้วขับคนหนึ่งนะครับคุณผู้ชมขับรถไปแล้วปรากฏว่าตัวเองเนี่ยเมาไปซิ่งชนรถคันอื่นดะกลางถนนเต็มไปหมดเลยแต่พอไปควบคุมตัวกับตำรวจเสร็จปุ๊บปรากฏว่าเคาะรถให้ลงมาดีๆไม่ยอมลงและยังมีการท้าทายตำรวจด้วยนะครับทำเอาตำรวจวุ่นไปทั้งพื้นที่เลยครับ
ต้องลงมาเขาบอกต้องลงมาก่อน
นะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าสามารถปล่อยให้เขาเข้ามาเอาได้โดยไม่ผิดอะไรแบบนี้วัดกับโรงทานก็คงจะแทบไม่ได้ต่างกันน่ะทีหลังก็ไม่ต้องปิดเปิดไปเลยแล้วก็ติดป้ายว่าใครจะเอาอะไรก็เอาไปซึ่งมันก็ไม่ใช่นะคะ
ค่ะ
ครับ
เห็นพระท่านใจดีหน่อยก็ย่ามใจเข้ามาทำแบบนี้ตลอดยังอยู่กันในวัดค่ะคุณผู้ชมครั้งนี้ก็โจรใจบาปเหมือนกันครั้งนี้ไม่ได้เข้าไปแค่สังฆทานนะสิคะพี่กริ้งแต่มันเข้าไปยกพระพุทธรูปทั้งองค์เนี่ยแล้วก็วิ่งหนีไปต่อหน้าต่อตาชาวบ้านเลยพอชาวบ้านเห็นแบบนั้นก็เลยวิ่งตามแล้วก็ไปจับเอาไว้ได้หลังจากนั้นให้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบช่วงที่ตำรวจเข้ามาสอบปากคำมันอ้างว่าไม่ได้ขโมยนะแค่จะขอยืมเฉยๆเดี๋ยวใช้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอามาคืนค่ะ
จริง
ปัจจัยแต่อย่างใด
โอ้แล้วพอมาทำแบบนี้มันเกิดความรู้สึกทำให้คนที่ยังไม่เคยเจอกับตัวพอเจอปั๊บศรัทธามันไม่เกิดแล้วนะแบบนี้
แล้วบางทีสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมบางทีถ้าเกิดเป็นพระธุดงค์แล้วเป็นพระธุดงค์ที่ท่านกระหายน้ำจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
มายืนโบกแบบนี้เราก็จะไม่ไว้ใจแล้ว
ไม่กล้าละ
กลายเป็นว่าพอไม่จอดเสร็จปุ๊บเนี่ยพระธุดงค์จริงๆที่เขาไม่ได้สัมผัสปัจจัยก็เดือดร้อนไปด้วย
จริง
ทำแบบนี้ไม่ได้แล้วแหละนะคะคนเขาดูกันออกแล้ว
ครับ
ถ้ามายืนแบบนี้รู้ทันกันหมดค่ะเดี๋ยวพาขยับมาดูหนุ่มคนนึงหน่อยคุณผู้ชมเขาน่าจะน้อยใจลูกเมียเขาบอกว่าตอนนี้ไม่มีใครเข้าใจเขาเลยเขาก็เลยอยากจะจบชีวิตจากโลกนี้ไปค่ะ
เชือกผูกเอวก็ได้เชือกผูกเอวมา